มะนาวครับ มะนาวแป้น มะนาวแป้นหลังบ้าน ติดลูกทั้งปี นี่ ตอนนี้หน้านี้กำลังดกแล้วครับเนี่ย ช่วงนี้มะนาวราคาแพงเนาะ ดูที่พื้น บ่ต้องซื้อเลยครับ มะนาว นี่หลังบ้านแท้ๆ เลยครับ นี่หลังบ้าน ปลูกไว้หลังบ้าน มะนาว ดกอยู่เด้ครับ ดกมาก ไม่ต้องซื้อ ดูลูก นี่ครับ นี่ดู ลูกใหญ่มาก นี่ ลูกใหญ่มากครับ มะนาวหลังบ้าน ชอบปลูกต้นไม้ครับ เป็นคนชอบปลูกต้นไม้ มักปลูกต้นไม้ครับ ต้นใหญ่เด้อครับ โอ้ มะนาวแป้น แป้นพิจิตรเพิ่นว่าครับ แป้นพิจิตร ถือว่าดกครับ ถือว่าดก อ่ะ ลูกหนึ่ง ดกอยู่เด้